สวัสดีค่ะ มาพบกับยาย่าที่ร้านซันออโต้สวัสดีค่ะ น้องเนน้อย ได้รับรถแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังช่างดีกว่าว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น รถคันนี้แก้ไขยังไงบ้าง
คันนี้ก็ลูกค้าความร้อนขึ้นนะครับ มีอาการน้ำดันมาเกิดจากวาล์วน้ำไม่เปิด ทีนี้เราทำการแก้ไขเปลี่ยนวาล์วน้ำใหม่ให้แล้วครับ ก็ทดลองวิ่งแล้ว อาการพวกนี้ไม่มีแล้วครับ โชคดีที่ลูกค้าหยุดรถได้ทันไม่ได้วิ่งต่อ
ใครเป็นคนสั่งให้หยุดรถเลยอะคะ
เฮียซันครับผม
เฮียซันบอกว่าให้รีบจอดรถเลยใช่ไหมคะแล้วก็อยากขับต่อเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
นี่ก็เลยไม่บานปลายแล้วก็ซ่อมใช้เวลาไม่นาน ความรู้สึกเป็นยังไงมั่งการบริการ
ประ ประทับใจมากครับ
ประทับใจมาก
อืม
เนาะก็แนะนำนิดนึงค่ะ ใครอยากได้รถที่มีการดูแลหลังการขาย ไม่ใช่ซื้อเสร็จแล้วก็ไม่ดูแลหลังการขายเนาะร้านซันออโต้ดูแลเหมือนครอบครัวจริงๆค่ะ ลองถามน้องเนนน้อยได้นะคะแล้วก็เข้าไปดูในรีวิวได้เนาะได้พักโรงแรมหรูๆเลย ได้กินอาหารเช้าที่อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยเนาะแล้วก็มีบริการให้รถไปใช้ด้วย
อา
ที่เดียวที่แรกในแถวพัทยามีอู่เป็นของตัวเอง ก็ฝากร้านซันออโต้ไว้ด้วยนะคะ ใครอยากได้รถดีๆ คิดถึงซันออโต้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะวันนี้ยาย่าและทีมงานซันออโต้และน้อง
แน่นอน
เนนน้อยขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ